เฮ้ย
นี่ยิงนี่ยิงตัวหนึ่งนี่ยิงอีกตัว อีกตัวหนึ่งเออ สวยงามเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหกล้องสะเทือนหนีเร็วมีตัวบุกมามีตัวบุกมาหนีเร็ว
จิ้มจิ้มจิ้มหอกเฮ้ยแกมาต่อไป เฮ้ยใครยิงอะไรใส่ฉัน
เฮ้ยแกมึงอะทำอะไรเพื่อนฉันนะเฮ้ยเดี๋ยวฉันจัดการเองอ่ะ นี่ผมไม่จิ้มไปซะโหอย่างเท่อะเฮ้ยช่วยหน่อยไม่ได้อะโอ้โอเคได้แกลุกขึ้นมา เฮ้ยขับถังไปเลยเพื่อนว่ามันเบียดจังเลยเฮ้ยเงียบไปหน่อยพวกนายเอ้ยเดี๋ยวมันก็มาหรอก
อุ้ยแกคิดว่าจะได้ไปทำร้ายพวกฉันง่ายๆเหรอ ไม่เนี่ยจับโจร เฮ้ แกน่าไม่รอดนั่นแหละ
เท่นะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอีกตัวนึงเอ้าลูกน้องฉันเฮ้ยอะไรวะนี่เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะลบก่อนลบก่อนแกโดนแกโดนแกโดน ฉันเองแหละทีนี้โตะเฮ้ยเอ้ย เฮ้ย วันนี้เพื่อนกลับมาแล้ว
โอ้โหมันโคตรฮาเลยโอ้โหมันรวมร่างกับโถส้วมเลยเออเออ โอ้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยนี่แกกำฉันเหรอนี่เอานิ้วกลาง
เฮ้ยเยี่ยม
เออเยี่ยม
โอ้ยยังไม่ตายเนี่ย
เลย แกทำให้เจ็บแสบมากเลยเฮ้ยอะไรโอ้เสียงไม่อะไม่โดนจิ้มเลย โอ้ยเจ็บไม่เจ็บ
บอกเลยว่าพวกแกเป็นไม่ทางชนะแน่นอน ทิ้งบ๊อบลงไปเออเออ
โอ้ยไปเลยพวกไปเลยอืมตอนนี้ไม่ที่เลย
กำลังเดินหน้าเดินหน้ากำลังสปีกเกอร์